ผู้ชมวันนี้เราจะมาอยู่ใน M อะไร Mobile Legends ครับเอาง่ายๆผมพูด Mobile Legends เลย ผมจะมาให้ดู skin ใหม่ของ Mobile Legends ครบรอบ 9 ปีนะครับ ตัวละครอยู่ไหนวะ หมดนะครับ แล้วนี้ตัวละครแล้วอันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู skin แจกฟรีนะครับท่านผู้ชม นี่ skin แจกฟรีนะท่านผู้ชม เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรใช่ไหม นี่ครบรอบ9 ปี ท่านผู้ชม เห็นไหมมันจะมีเลข9อยู่ข้างหลัง
Let's hear those cheers.
อะ
It's time to set this celebration ablaze.
happy เนี่ย เนี่ยมี happy ตรงเนี้ย จึง skin มิคาสะเดี๋ยวผมให้ดู skin มิคาสะเลย เรื่อง Attack on Titan ไม่ได้แบบดูมานานละ
I'm strong. Real strong.
นี่ครับ skin มิคาสะ ที่เหลือไม่ต้องว่า พื้นที่จะ เต็ม
I'm coming in like a
ผมจะมาลง rank ประมาณนึงอะมั้ง แป๊บแป๊บคิดก่อนคิดก่อน จะมาลง rank จนกว่าจะได้ตัวนั้นเอาดิ ไม่สนแล้วเท่าไหร่ก็ได้อะ เอ้รู้ผมต้องได้ตัวนั้น คนลง rank อาจจะเยอะหน่อยนะช่วงเนี้ย เพราะว่า ครบรอบ9 ปี ผมไปดูช่องเดอะเป็ดพี่เดอะเป็ดมานะครับ คือแบบ มีคนโหลด Mobile Legends ใหม่มาเพียบเลย แล้วผมเล่นมา2-3 ปีแล้ว
Your team is banning.
เห็นว่ามีคนเล่นถึง9 ปีด้วย
Please ban a hero.
เติมอัตโนมัติ ได้เล่นเลน carry คลิปนี้อาจจะมีอาการไอสักนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
The enemy is picking.
แล้วผมหาเรื่องตัวละครก่อน โอ้บางตัวละครเขาให้เล่นฟรี อยากเล่นบางตัวละครได้ กูแค้นกูแค้น
Your team is picking.
ผมได้เลือกแบบแถวๆคนสุดท้ายนะ
I do what I want.
ว้าวเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยว่ะ เขาปรับโมเดลใหม่ เนี่ยตัวเนี้ยปรับโมเดลใหม่ แต่บางตัวก็ไม่ปรับนะท่านผู้ชม พุ่มหญ้าอันตรายพุ่มไม้ที่มีอยู่ เดินในแผนที่จะถูกขยับออก ผมอาจจะไม่ได้โหลดโมเดลสักหน่อยนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกท่านผู้ชม ผมรู้วิธีออกของอยู่ เอาแล้วคุณดาวไปก่อน
Crowned by heaven's mandate, my legacy shall endure.
Your team is picking.
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยว ผมของนี้ผมออกเองนี่แหละ โอ้ยป่วย คิสซี่ คลิปนี้ ก็อัดไม่เต็ม ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย ผมจะมาเล่นสักสองตาพอละ ป่วยก็ป่วยด้วยผมจะเข้า Roblox Studio ไม่ได้ใช้มือถือนะท่านผู้ชมผมจะใช้แท็บเล็ต โอ้ย
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
<laughs> มีคนเน็ตกะ
All troops deployed.
Fueled by hatred,
เริ่มมา
I will reforge the glory of my people.
ก็จะซื้อเป็นรองเท้า
Dark
เอารองเท้าลดซีซีไปก่อนแล้วกัน
reshaped my body.
เฮ้ย
Hatred
ต้องรองเท้าลด cooldown สิ
my soul. We were sacrificed in the name of false glory.
Lest it is feasted upon by a thief. Suffer, lament.
Initiate retreat.
อันตรายจัดเลย
The glory of the desert lies forgotten, buried deep beneath the shifting sands. Through the shadows, witness your destruction.
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษเพื่อน เอ้ยลืมดูประเทศเพื่อน
The glory
Enemy has been slain.
ใช่เพื่อนเราเป็นคนไทย
claimed.
เดี๋ยวไม่มีกัมพูชากูจะตบอีก
An ally has been slain.
เฮ้ยป้า ป้า นี่มีป่าเอาอัลฟา
Eternal silence reigns over the Die! Revenge will be mine!
Initiate retreat. You have been slain.
ผมแค้น
My hatred
ท้ายเกมเจอกูแน่
is
Ally has been slain.
รอไปก่อนเถอะ ก็ออกไปนี้กัน ความสามารถกระบองนี่มีข้อพิเศษ
Even a lamb will turn its horns on a wicked shepherd.
เฮียวิ่งเร็วเกินเลย จะคนวิ่งเร็วเกิน
Initiate retreat. An ally has been slain.
อย่าวิ่งไปเอาไม
Death brings
่ ขอโทษเพื่อน
silence.
An ally has slain the turtle.
I will bring our forgotten history back to light.
An enemy has been slain.
Perish in silence.
Ally has been slain. Killing spree. Double kill.
Pay for your sins.
ขอโทษเพื่อน คิดว่ากูตามไม่ทัน
The glory of the past
โอ้ย
waits to be reclaimed.
เราขอโทษเพื่อนเราไม่มีประโยชน์ ถ้าเกมมันดูดเลือดผมจริงเหรอ ไม่เอาคีย์ก็ผม
Shut down.
Only I can end it, and I must be the one to end through the
Your team destroyed a turret.
สื่อสาร
The spear of
Request backup.
Spares no one.
วันนี้ผมไม่รู้จะอัดคลิปอะไรดีเพราะผม ผมไม่รู้เสียงจะดังหรือเปล่าเพราะว่าอัดทุกครั้ง
Death brings silence.
ปรับเบาแล้ว มันก็จะดังเหมือนเดิม ผมก็เลยบอกว่า ดังก็เรื่องของมึงแล้วจะอัดคลิป ก็คือผมไม่สนแล้วไง
Your hatred fuels me.
Unstoppable.
Spear of destruction!
Launch attack.
เหี้ย ตาย
My people, I
เพื่อนมึงเป็นมังกรในตำนานขอร้องแหละ มังกรในตำนานกูเป็นแท้งด้วยเอาไป
My
ตอนแรกผมก็คิดไม่โดนหรอกเพราะผมกะระยะว่ามันจะไม่โดนสรุปมันโดนเฉย
Your team destroyed a turret.
เจ็บใจ แต่
An ally has been slain.
เริ่มแล้วเริ่มแล้วความเร็วเริ่มมาแล้ว
Double kill. An ally has been slain. Killing spree. You destroyed a turret.
Feel my vengeance.
Mega kill.
ผมต้องเน้นฟาร์มก่อนแป๊บนึง
Shut down. Initiate retreat.
Perish in silence.
Shut down.
Die.
Pay for your sins! Die! Feel my vengeance!
เออ
Slain.
เออคิดว่าจะเวทได้ซะอีก
Launch attack.
เอาผมยิงแบบเน้นตรงกลางเลย เฮ้ยมังกรสู่ออกคำราม
An enemy has been slain.
มึงจอบมังกรคงไม่เข้าหรอก
Glory of the past waits to be reclaimed.
แรงจัง โดนลาด
Shut down. Double kill.
เฮ้ยมังกรกินมังกรกินเลือน ชื่อนั่นนะลืมชื่ออวีจงอวีจงกูเลือน
Launch attack.
ข้างล่างตังหวาน
My hatred is unyielding.
Initiate retreat.
หรือเราจะเน้นแบบ เน้น speed เลยเอาแบบเน้น speed แล้วเอาสุดท้ายออกเป็นดาบ เขียวเลยอี
Even a lamb will turn its horns on a wicked shepherd.
Double kill.
Through the shadows. They were sacrificed in the name of false glory, left to be feasted upon by a thief. Through the shadows, my wrath burns brighter. Die! Through the shadows! Spear of destruction! Die!
Slain.
เรื่องนี้ให้สอนรู้ว่ามึงควรอยู่กับแท้ง
Mega kill.
เฮ้ยเป็นเพื่อนแรงจังเลย แทงกูได้หนึ่งคิวกูนี่ตายแบบ คิวตัวอะไรคาดของทีมนี่กู
The glory of the past
ไม่เป็นไร
waits to be reclaimed.
มีคน ใกล้และข้ามเหมือนเรา
Unstoppable.
งั้น
Darkness reshaped my body. Hatred
ยังตีไม่ไหวยังตีไม่ ไหว
reignited my soul. Darkness comes!
ไม่โดนนิดนึง
The spear of destiny spares no one.
เฮ้ย อ๋อคิดว่าแบตหมดแป๊บนึง
Death brings
ปิดการแจ้งเตือน
silence.
Killing spree. Monster kill.
เอามาสักที
Has been slain. Double kill.
โอ้ยทำไมมังกรเราเหลือหนึ่ง อืมจง หวี หวีจง
I will bring our forgotten history back to life.
เก่งจัง
Shut down. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
ไปดีกว่า
Shut down.
Die! Through the shadows! Die!
Shut down.
ไปฟาร์มก่อน
Through the shadows!
Our turret has been destroyed.
Through the shadows!
Killing spree.
Even a lamb will turn its through the shadows!
Our turret is under attack.
We were sacrificed in the name of false
Our turret is
left
backup.
feasted upon by a spear of destruction!
The enemy You have been slain.
My people, my home.
ไม่เป็นไรทีมเรายังได้เปรียบอยู่ ผมรู้สึกว่าตัวผมแบบ damage น้อยน้อย เอานี่มา การสุดท้ายผมจะออกของแดง
Launch attack.
อ๋อรู้แล้วทำไมในคลิปเขาแบบ ที่ผมก็รู้แล้ว รู้แล้ว
Request backup.
My
Attack enemy Lord.
is unyielding.
Enemy Lord.
ตีหลอดตีหลอดเพื่อนตีหลอด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเราตีหลอดแล้ว
The glory of the desert lies forgotten,
ไม่สนใจ
buried deep beneath the shifting sand.
Killing.
Darkness comes!
เอ้า
Eternal silence reigns.
An enemy has our turret is under attack.
Silence at last! Darkness reshaped my body. Hate reignited my soul.
Slain an enemy.
And death will devour your sins.
เฮ้ยไม่ถึงตัวอึดเลย
Shut down. Killing spree.
Wiped out.
Damage เริ่มมา
Through the shadows! Your hatred. I will bear all of it. Spear of destruction! Revenge will be mine! Through the shadows!
You destroyed a turret.
Feed the darkness.
Initiate retreat. Destroyed a turret.
เออ ขี้เกียจเล่นต่ออ่ะ แต่ตอนนี้หนึ่งมันก็ได้ดาวอะดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
Request backup.
Through the shadows! Suffer,
อืม
lament!
Mega kill. Request backup.
Damage เริ่มมา damage เริ่มมา
We were sacrificed in the name of false glory, left to be feasted upon by a thief.
ตัวเดียว
Request backup.
โอ้ยพี่จงกูแบบโอ้ถึกดูกูจ้า
The spear of destiny
มาดิมา
spares no one. Darkness comes!
ไม่ใช่
An enemy has been slain. Initiate retreat.
เออเพื่อนมันไม่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
Launch attack. Launch attack.
เย้สุดท้ายแล้ว เย้ขึ้นบ้านไม่ทัน ขึ้นบ้านไม่ทัน
The glory of the past waits to be reclaimed. Death brings silence.
เพื่อนเราขึ้นแล้วก็ขึ้นมาดิ
The glory of the desert lies forgotten, buried deep beneath the shifting sands. Darkness reshaped my body. Hatred reignited my soul. Spear of destruction!
Request backup.
Eternal silence reigns over the darkness.
มันรู้ว่า
My people,
มันเห็นหอกอะ
my home.
มองตาเธอไม่ได้นะ เออเล่นตาเดี๋ยวจบแล้วพอ
Request backup.
จะได้แบบไปสงบสุขในระบบซีโอ
Launch attack. An enemy has been slain.
มังกรถึงจาน มังกรถึงจาน
An enemy has been slain.
ทำไมมังกรถึกจังเลย
My hatred
Ally has been slain.
is unyielding.
Initiate retreat. Ill.
Only I can end it, and I must be the one to end it.
Attack.
Witness your destruction!
Initiate retreat. Destroyed a turret.
Die! Through the shadows! Die!
เดี๋ยวละกวนเจี๊ยบเลย
Darkness come!
Request backup. An ally has been slain. Launch attack. An ally has been slain. Enemy has been slain. Double kill. Triple kill.
จบบ้าน ขอแค่นี้นะท่านผู้ชม ขอไปเปิดไฟก่อนกับแพ้
Victory!
ค่อยเจอกันนะท่านผู้ชม บาย